สวัสดีครับ มาพบกับพีท X New Lifestyle นะครับ วันนี้นะครับใน EP นี้พีทจะมาพูดถึงสไตล์ Baroque เป็นสไตล์ที่มีความเยอะในเรื่องของการตกแต่งต่างๆนะครับ จะเหมาะกับการตกแต่งคอนโดไหม ไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จัก การตกแต่งสไตล์ Baroque พูดชัดปะเนี่ย สไตล์ Baroque นะครับอาจจะเป็นสไตล์ที่ไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับอาจจะดูมาบ้างแต่เราก็ไม่คุ้นตาขนาดนั้นใช่ไหมซึ่งสไตล์นี้เกิดขึ้นเป็นทั้งศิลปะทั้งสถาปัตยกรรมในแถบฝั่งยุโรปอะเนาะเวลาเราไปเที่ยวตามโบสถ์ในแถบยุโรปต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่ามันมีความสวยงามของมันอะมันมีความสถาปัตยกรรมที่ดูอ่อนช้อยวิจิตรมีของประดับประดาอยู่ในโบสถ์มากมาย ซึ่งดูแล้วก็เกิดความว้าวใช่ไหมมีความสวยงาม ถ้าเรานำ element บางอย่างเหล่านั้นอะมาตกแต่งคอนโดของเราบ้างอะอาจจะมีคำถามขึ้นมากมายใช่ไหมครับว่ามันจะรอดไหมมันจะตกแต่งยากไหมหรือว่ามันแพงไหมแล้วก็ทำความสะอาดได้ยากไหม ซึ่งคำถามเหล่านี้มันก็จะเป็นข้อกังวลข้อกวนใจของเราใช่ไหมโจทย์ในครั้งนี้ของพีทเนี่ยก็คือทีมงานแนะนำมาว่าลองเป็นสไตล์ Baroque มาตกแต่งห้องไหม ซึ่งพีทเห็นว่ามันก็น่าสนใจมากๆที่จะมาเล่าให้ฟังในครั้งนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จัก <laughs> ก่อนที่เราจะไปรู้จักสไตล์นี้ให้มากขึ้นพีทก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่อง CondoNewb ครับมาพูดถึงที่มาที่ไปของสไตล์ Baroque กันก่อนนะครับเหตุเกิดมาจากศาสนจักรคาทอลิกเนี่ยอยากจะกอบกู้ความนิยมให้เพิ่มมากขึ้นประหนึ่งเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเรียกร้องความสนใจนิดๆให้ผู้คนในสมัยนั้นน่ะกลับมานิยมชมชอบมากขึ้นสถาปัตยกรรมเนี่ยมันก็เลยแบบถูกสร้างให้ดูอู้ฟู่เป็นพิเศษดูความอลังการเป็นพิเศษจุดเริ่มต้นของสไตล์นี้เกิดจากสถาปัตยกรรมเป็นอย่างแรกนะครับเพราะเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ทุกคนเนี่ยเข้าถึงรับรู้ถึงความอลังการนี้ได้นะครับรวมไปถึงการตกแต่งภายในทั้งจิตรกรรมงานปูนปั้นที่เป็นแบบลอยตัวศิลปะแบบนูนต่ำนูนสูงที่ตกแต่งไว้ตามซุ้มประตูบ้างหรือว่าเสาต่างๆบ้างหรือเป็นพวกแบบเสาโรมันอะไรอย่างเงี้ยครับโดยศิลปินที่ เขาเรียกว่ามีอิทธิพลต่อศิลปะยุค Baroque นะครับก็คือลอเรนโซ แบนินีนะครับเป็นทั้งดีไซเนอร์และสถาปนิกคุณคนนี้นะครับก็ออกแบบงานสถาปัตยกรรมเด่นๆไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติที่กรุงโรมนะครับหรือว่าพาลาโซบาเบอรินีถ้าจะให้คุ้นอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับที่นครวาติกันนั่นเองถ้าพูดถึง ความแตกต่างสไตล์บาโรกกับสไตล์อื่นอย่างเช่นเรเนซองส์อะไรอย่างเงี้ยสไตล์บาโรกเนี่ยก็จะมีความเรียกว่าการตกแต่งที่เยอะมากกว่าปกติเยอะกว่าคือเรเนซองส์ก็มีความเยอะแล้วใช่ไหมบาโรกเนี่ยก็จะแบบเป็นอีกขั้นหนึ่งที่มีความตกแต่งทั้งจิตรกรรมภาพต่างๆมีความเยอะมากขึ้นไปอีกนะครับตอบสดถามสดตอบสด
ก็คือ
ก็คือตอบไม่ได้
ก็คือที่ผมสงสัยนะพี่ยุคเรเนซองส์เนี่ยกับที่บอกว่าบาโรกมันเยอะกว่าเนี่ยมันเยอะกว่ามันต่างกันยังไงอ่ะ
มันจะเป็นการเขาเรียกว่ายุคเรเนซองส์เป็นรวบรวมฟื้นฟูศิลปะวิทยาการต่างๆมาใช่ปะเอาง่ายๆศิลปะของมันนะมีความวิจิตรชดช้อยนั่นแหละมันก็จะมีความเรียบเข้ามาผสมผสานด้วยอย่างเช่นสถาปัตยกรรมก็จะมีความเป็นสี่เหลี่ยมเป็นทรงเลขาคณิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ในส่วนของบาโรกเนี่ยก็จะมีความโค้งลวดลายต่างๆที่แบบโค้งเว้ามากขึ้นแล้วก็สมมติถ้าเป็นรูปปั้นเนี้ยมันก็จะแสดงอารมณ์ของรูปปั้นที่มากกว่าปกติถึงขั้นแบบเขาเรียกว่าลอเรนโซเขาเวลาเขาจะปั้นรูปปั้นใช่ปะเขาก็จะใส่ mood ของอารมณ์หน้าตาของรูปปั้นอะมากขึ้นกว่าเดิมเป็นในลักษณะแบบมีความโอเปร่ามากขึ้นอะเหมือนละครเวทีโอเปร่ามันก็จะแสดงใหญ่มากขึ้นหน้าตาท่าทางของรูปปั้นก็จะแบบเหมือนเล่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่ารูปปั้นงี้ป่ะที่แบบเหมือนมีชีวิต
เหมือนมีชีวิตมากขึ้นอ่ะอย่างนั้นมาถึงจุดเด่นของสไตล์นี้นะครับสไตล์บาโรกเนี่ยก็อย่างที่บอกที่พูดไปเนาะว่ามันก็จะมีความเยอะสิ่งการประดับประดาสิ่งของต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นปูนปั้นต่างๆหรือว่าพวกแบบค้ำยันคิ้วบัวอะไรต่างๆมันก็ประดับตกแต่งให้ดูเยอะเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยพูดได้ว่ามันเป็นในเรื่องของ aesthetic ความสวยงามมากกว่าฟังก์ชันนะครับความเยอะความประดับประดาไม่ว่าจะเป็นศิลปะรูปปูนปั้นประติมากรรมศิลปะนูนต่ำนูนสูงภาพเขียนจิตรกรรมต่างๆค้ำยันหากเราพูดถึงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะมีส่วนเติมเต็มโค้งเว้าความอ่อนช้อยของขาเก้าอี้บ้างหรือว่าที่เท้าแขนบ้างอย่างเช่นแบบโซฟาหลุยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับในส่วนต่อไปนะครับถ้าเราจะตกแต่งสไตล์บาโรกในห้องของเราเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงบ้างแบบจัดเต็มจัดแน่นๆเลยนะก็คืออย่างแรกนะครับก็คือการเลือกใช้สีง่ายๆเลยครับก็คือสไตล์บาโรกมันก็จะมีความอลังการมีความวาวใช่ไหมการใช้สีทองสีมันวาวอะไรเงี้ยจริงๆมันใช้ทั้งสีร้อนสีเย็นได้หมดเลยนะแต่สีเหล่านั้นนะครับก็อยากให้มันเป็นสีหม่นๆตุ่นๆหน่อย อย่างเช่นแดงน้ำเงินหรือเขียวอาจจะเขียวแบบเขียวเข้มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับหรือในส่วนของ wallpaper เนี่ยเอามาใช้ได้เหมือนกันนะแต่อาจจะต้องเป็นลายที่แบบเฟี้ยวฟ้าวลายแบบโค้งๆวาวๆอะไรสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ2ในส่วนของคิ้วบัวนะครับของพวกนี้เราสามารถนำมาประดับตกแต่งตามขอบตามมุมของห้องได้เลยนะครับซึ่งสมัยนี้มันก็จะมีวัสดุที่ ไม่ใช่แค่ปูนอย่างเดียวครับ มีวัสดุอื่นๆด้วย เดี๋ยวไงเดี๋ยวพีทเล่าในส่วนของต่อไปแล้วกันนะครับ ส่วนที่ 3 จะเป็นในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ พวกเฟอร์นิเจอร์หลุยต่างๆ ก็สามารถนำมาประดับตกแต่งได้นะครับ รวมไปถึงภาพจิตรกรรม หรือว่า chandelier เนี่ยก็สามารถซื้อมาประดับตกแต่งได้เช่นกันนะครับ ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของแบบเป็นส่วนสำคัญเลยล่ะก็คือพวกแบบของประดับตกแต่งต่างๆ ของแบบเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยก็นำมาแบบตกแต่งให้แบบเต็มๆห้องได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ด้วยความที่สไตล์บาโรกอะครับมันก็จะมีความแน่นๆหน่อยใช่ไหมเวลาเราไปตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยพอมีความแน่นๆอะพอเราเข้าไปอยู่ใช้ชีวิตจริงอะอาจจะเกิดความอึดอัดในการใช้ชีวิตได้ เพราะหันไปตรงไหนมันก็จะมีแต่รูปปั้นต่างๆนู่นนี่นั่นค้ำยันนู่นนี่นั่นใช่ไหมทีเนี้ยเราก็เหมือนแบบมองไปทางไหนก็จะแบบทองอร่ามไปหมดเหมือนอย่างตัวอย่างแบบนี้พี่เองเนี่ยก็ต้องถามกลับไปว่าเราจะอยู่แน่นๆแบบนี้จริงๆใช่ไหมซึ่งพีทไม่ได้ติดหรอกทางเพื่อนๆคิดว่ามันแน่นไปเนี่ยพีทก็จะพอมีวิธีที่จะทำให้ความบาโรกเนี่ยมีความแบบเบาบางลงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับด้วยการไปผสมผสานกับสไตล์โมเดิร์นซึ่งมันก็จะมีความลงตัวมากขึ้นกว่า แล้วก็มันก็ยังให้สไตล์อยู่แต่ก็ยังแบบอยู่อาศัยแบบไม่อึดอัดนะครับอย่างแรกนะครับก็คือหยิบ element บางอย่างมาตกแต่งนะครับ ถ้าพีทแนะนำนะครับเราควรจะหยิบบาง element ของสไตล์นี้มาตกแต่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ เช่น รูปปั้นที่จะนำมาตกแต่ง เราจะเลือกของตกแต่งที่มีความเป็นบาโรกแท้ๆมาผสมผสานจัดวางอย่างละนิดอย่างละหน่อย อย่างที่2นะครับของตกแต่งบาโรกแบบลดทอน หรือจะเลือกของตกแต่งที่มีการลดทอนที่มีความ abstract หน่อยๆ คือหมายถึง outline ของรูปปั้นมีความเป็นเหลี่ยมในแบบโมเดิร์นมากขึ้นนะครับ แต่เรายังจะพอทราบได้ว่าลักษณะของรูปปั้นนั้นน่ะว่าจะเป็นรูปอะไร นั่นหมายถึงแค่ดึงส่วนหนึ่งของบาโรกนะครับเข้ามาใช้ในการตกแต่งนะครับเฟอร์นิเจอร์หลุยนะครับเราก็สามารถหยิบยกมาตกแต่งโดยทำให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ คือการเลือกใช้สีที่ทันสมัยนะครับ สีที่ทันสมัยที่ว่านี้นะก็จะเป็นสีที่เขาเรียกว่าเป็นสีจัดๆเป็นแบบ color block สีจัดๆที่ว่านี้เชื่อว่าในสมัยนู้นนะครับไม่มีสีแบบจัดๆแบบนี้แน่ๆ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าการใช้สีในสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นแบบแนวหม่นๆตุ่นๆหน่อยนะครับสีสดๆจัดๆที่ว่านี้ก็อย่างเช่น ชมพู shocking pink เขียวมิ้นท์เหลืองมายองเนส หรือส้ม coral นะครับอันนี้สำหรับคนชอบที่จะทำให้ห้องดูมีสีสันนะครับเราสามารถเลือกวาง1หรือ 2 ชิ้นนะครับก็พอแล้วอาจจะเป็นโซฟาเด่นๆสักตัวหนึ่งก็ได้ ต่อไปนะครับของตกแต่งมันวาว ของตกแต่งมันวาวเนี่ยก็มีส่วนช่วยทำให้สไตล์นี้ดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบสไตล์บาโรกจ๋านะครับ แต่เราสามารถหยิบมันวาวพวกนี้นำมาตกแต่งไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ side table ขาโต๊ะที่มีแบบ วัสดุที่มีความมันวาวอย่างเช่นอลูมิเนียมอย่างเงี้ยครับก็นำมาตกแต่งได้ หรือไม่ก็เป็นพวกผนังกระจกหมอนอิงปักเลื่อม หรือว่าโคมไฟแก้วมันวาวเป็นต้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นการตกแต่งสไตล์ Baroque พูดชัดปะเนี่ย เอาใหม่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นการตกแต่งสไตล์ Baroque นะครับที่ลดทอนความหนาแน่นของสไตล์นี้ลง เพื่อที่เราอยู่อาศัยแล้วเนี่ยจะได้ไม่อึดอัดนะครับไม่แน่นจนเกินไป เรียกได้ว่าอาจจะดึงความโมเดิร์นเข้ามาสักประมาณ 70% ส่วน Baroque เนี่ยสักประมาณ 30% ถ้ามองดูภาพรวมแล้วอาจจะเป็นประมาณว่าสไตล์โมเดิร์นที่แทรกด้วย Baroque มากกว่านะครับ ก็น่าจะทำให้ คนที่อยู่เนี่ยแบบใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ดูไม่อึดอัดในเรื่องของความรู้สึกในการอยู่อาศัย อาจจะเป็นคำถามของหลายๆคนนะครับ สมมติว่าถ้าคอนโดของเราเนี่ยมีพื้นที่เล็กกระทัดรัดนะครับ จะตกแต่งสไตล์นี้ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือไม่ว่าจะขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถตกแต่งสไตล์ Baroque ได้เหมือนกันนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถที่ อาจจะมีการตกแต่งอยู่ 2 แบบด้วยกัน ก็คืออาจจะตกแต่งส่วนใดส่วนหนึ่งของผนังหรือของมุมนั้นเท่านั้นนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถวางของตกแต่งสไตล์เนี้ยไว้กระจัดกระจายตามห้องต่างๆของเราได้เช่นกันนะครับ อีกคำแนะนำหนึ่งของพีนะครับ พีอาจจะแนะนำเป็นที่ว่าเราอาจจะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่มีความแบบลายแน่นๆหลุยแน่นๆเลย แต่เลือกใช้สีเดียวนะครับ ซึ่งเราสามารถ วางของตกแต่งที่มีความสไตล์ Baroque ได้ แต่เราอาจจะต้องเน้นสีเดียวไปเลย การใช้สี plain ๆสีเดียวเนี่ยก็ช่วยลดความเยอะของสิ่งของนั้นๆ ที่มีลวดลายจัดเต็มได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มีสีสว่างๆ อย่างเช่นสีขาวหรือว่าสีครีมไปเลยก็จะดีที่สุด ก็กลับมาสู่ของคำถามนะครับที่พีทเนี่ยเกริ่นไว้ในช่วงแรกๆ ถ้าตกแต่งสไตล์นี้แล้วเนี่ยเราจะรอดไหม บรรยากาศของเราจะดูเยอะไปไหม จะแพงไหม หรือว่าทำความสะอาดยากไหม มาเริ่มทีละคำถามเลยแล้วกันเนาะ ก็คือตกแต่งแล้วจะแน่นไปไหม ก็คืออย่างที่บอกว่ามันอาจจะแน่นๆดูนิดนึงนะ ถ้าแบบจัดเต็มในเรื่องของ Baroque ทั้งห้องเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีสไตล์อื่นอย่างสไตล์โมเดิร์นเนี่ยเข้ามาเสริมในความรู้สึกของเราเนาะ ไม่ดูแน่นจนเกินไปนะครับ ในส่วนของต่อไปเนี่ยตกแต่งแล้วรอดไหม ก็ลองทำตามอย่างที่พีทแนะนำไปก็ได้นะครับ มันมีส่วนของประดับตกแต่งที่เราหาซื้อได้ง่าย อย่างเช่นพวกค้ำยันหรือว่าคิ้วบัวผนังเพดานต่างๆนะครับ ที่เป็นสำเร็จรูปเรียกว่าเป็นวัสดุโพลียูรีเทน ซึ่งเราก็สามารถซื้อพวกนี้มาประดับตามมุมต่างๆของห้องได้หรือฝ้าเพดานได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของต่อไปมันจะแพงไหมซึ่งมันมีหลายราคามากๆครับ ยกตัวอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์หลุยเนาะในสมัยนี้ครับมันก็ราคาก็อาจจะ ไม่ได้แพงมากระดับพันระดับหมื่นระดับแสน ซึ่งขึ้นอยู่กับคุณภาพของวัสดุนั้นๆนะครับว่ามันจะใช้คงทนได้นานแค่ไหน ก็แพงไหมก็ขึ้นอยู่กับของแต่ละคนนะครับว่างบประมาณอะไรยังไงเท่าไหร่ ส่วนคำถามต่อไปทำความสะอาดยากไหม แน่นอนว่าเมื่อของมาประดับตกแต่งในห้องเยอะมากเท่าไหร่ การทำความสะอาดก็จะแบบมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็ยากไหมก็แล้วแต่ว่าเราจะขยันทำความสะอาดมากน้อยแค่ไหนเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของคำถามจากทางบ้านนะครับ เป็นช่วงใหม่ของรายการ <laughs> คำถามจากทางบ้าน เป็นทีมงานนี่แหละถามมาว่า สมมติว่าถ้าเป็นห้องคอนโดในรูปแบบที่เป็น Double Space อะครับมันมีชั้นลอยเนาะมันมีเรื่องของ duplex เข้ามาครับบางโครงการเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นส่วนของนั่งเล่นอยู่ชั้นล่าง แล้วก็ส่วนของชั้นบนขึ้นบันไดไปมันก็จะเป็นส่วนของที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าในรูปแบบเนี้ยมันจะตกแต่ง Baroque ได้ง่ายไหมก็ต้องตอบได้ว่ามันก็จะง่ายขึ้นไปอีก เพราะว่าในเรื่องของ space ที่อยู่ของเรามันใหญ่มันกว้างมากขึ้นใช่ไหมมันก็สามารถตกแต่ง Baroque หรือว่าของตกแต่งประดับประดาพวกเนี้ยได้มากขึ้น สามารถแขวน chandelier ใหญ่ ๆ ได้ สามารถวางรูปปั้นได้ด้วย space ที่มันกว้างเงี้ยครับ มันก็จะเหมาะสมกับคอนโดที่เป็นลักษณะ compact มากกว่านั่นเอง และทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นการตกแต่งสไตล์ Baroque นะครับ ซึ่งสไตล์เนี้ยก็อย่างที่บอกมันก็จะมีความเยอะสิ่งใช่ไหมด้วยเรื่องราวของศิลปะที่ผ่านมานะครับ สรุปได้ว่าถ้าใครสนใจสไตล์นี้จริง ๆ ก็อย่างที่บอกว่าสามารถนำ element บางส่วนของสไตล์นี้ไปตกแต่งได้นะครับ แต่ถ้าใครจะจัดเต็มเรื่องสไตล์นี้แบบจัดเต็มทั้งห้องเลยเนี่ยก็อาจจะถามกลับไปว่าจะอยู่แบบนี้จริง ๆ ใช่ไหมถ้าอยู่ได้ก็แบบก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ส่วนครั้งหน้านะครับพีจะพูดถึงสไตล์ไหนนะครับ ก็ต้องติดตามกันให้ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจสไตล์ไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา inbox ช่องทางต่างๆ ของเรานะก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับ ส่วนพีทเนี่ยครับก็ถ้าเพื่อนๆแบบโอ๊ยถ้าเพื่อนๆอยากให้หาสไตล์ไหนเป็นพิเศษนะพีก็จะไปเสาะหาข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ พีก็อยากจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง CondoNewb ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสไตล์การตกแต่งนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ CondoNewb.com ของเราได้นะครับ โดยที่กดที่ category lifestyle นะครับ มันก็จะมีบทความพวกแบบการตกแต่งในสไตล์ต่างๆนะครับ รวมไปถึงแบบคาเฟ่อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็สามารถไปหาอ่านกันได้เลยนะครับ ส่วนครั้งนี้วันนี้พีต้องไปแล้ว ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ